พืชสมุนไพร ต้นแค มีชื่อท้องถิ่นอื่นๆว่า ภาคกลางเรียกว่า แค แคบ้านดอกแดง แคขาว เชียงใหม่เรียกว่า แคแดง ต้นแค หรือต้นดอกแค เชื่อกันว่ามีถิ่นกำเนิดในประเทศอินเดีย หรือในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยจัดเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็ก ถึงขนาดปานกลาง แตกกิ่งก้านสาขามากมาย ไม่เป็นระเบียบ มีความสูงประมาณ สามถึงสิบ เมตร เนื้อไม้อ่อน ที่เปลือกต้นเป็นสีน้ำตาลปนเทา เปลือกหนา และมีรอยขรุขระ แตกเป็นสะเก็ด สามารถเจริญเติบโตได้ทั่วไปในเขตร้อนชื้น เป็นต้นไม้ที่โตเร็ว สามารถปลูกได้ทุกที่ และมักขึ้นตามป่าละเมาะ หัวไร่ ปลายนา มีอายุราวๆ ยี่สิบ ปี แต่ถ้าเก็บกินใบบ่อยๆ จะทำให้ต้นมีอายุสั้นลง และต้นแคจะขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเพาะเมล็ด ดอกแค มีรสหวานขม สรรพคุณ หนึ่ง ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ช่วยป้องกันและรักษาอาการหวัด สอง ช่วยทำให้เจริญอาหาร เนื่องจากรสขมของดอกแค ช่วยกวาดล้างเมือกในช่องปาก ทำให้ลิ้นเสียความรู้สึก แต่ทำให้อยากอาหาร ทำให้รับประทานอาหารได้มากขึ้น ใบแค เป็นใบประกอบแบบขนนก ออกเรียงสลับ มีใบย่อยขนาดเล็ก รูปขอบขนาน ปลายใบมนกว้าง ขอบใบและแผ่นใบเรียบ ใบสีเขียว กว้างประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เซนติเมตร และยาวประมาณ สามถึงสี่ เซนติเมตร ยอดอ่อนหรือใบอ่อนของต้นแค มีรสหวานมัน สรรพคุณ อุดมไปด้วยวิตามิน ซึ่งมีส่วนช่วยต่อต้านและยับยั้งมะเร็ง เพราะมีสารที่มีฤทธิ์ช่วยยับยั้งการก่อกลายพันธุ์ สามารถช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งได้เป็นอย่างดี สอง ยอดอ่อนใช้รับประทานแก้อาการปวดศีรษะข้างเดียว รากต้นแค มีรสหวานเย็น สรรพคุณ หนึ่ง น้ำคั้นจากรากใช้ผสมกับน้ำผึ้ง ใช้ดื่มก่อนอาหาร หนึ่งชั่วโมง ในช่วงเช้า กลางวัน และก่อนนอน ใช้เป็นยาขับเสมหะ ลดอาการไอ แก้ร้อนใน สอง ช่วยแก้อาการอักเสบด้วยการใช้รากสด ยี่สิบ กรัม นำมาเคี่ยวในน้ำ หนึ่ง ลิตร ประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วกรองเอารากออก ใช้ดื่มก่อนอาหาร หนึ่งชั่วโมง ในช่วงเช้า เย็น และก่อนนอน ผลแค ผลมีลักษณะเป็นฝักกลมยาว มีความยาวประมาณ แปดถึงสิบห้า เซนติเมตร ผสมเกสร โดยนอกฝักเมื่อแก่จะแตกออกเป็นสองซีก และมีเมล็ดอยู่ด้านใน ฝักแคมีสีเขียวอ่อน สามารถรับประทานเป็นอาหารได้ ผลหรือฝักแค สรรพคุณ ช่วยในเรื่องความจำ ป้องกันการเกิดเนื้องอก บรรเทาอาการไข้ ด้วยการใช้ฝักแคสด ยี่สิบ กรัม นำมาเคี่ยวกับน้ำ หนึ่ง ลิตร ประมาณ สามสิบ นาที กรองเอาฝักออก นำมาดื่มก่อนอาหาร หนึ่ง ชั่วโมง ในช่วงเช้า เย็น และก่อนนอน เปลือกต้นแค มีลักษณะเป็นสีน้ำตาลเทา และมีรอยขรุขระ ด้านในเปลือกต้นมีสีชมพู ไม่แตกกิ่งก้านสาขามากมาย เปลือกแค มีรสฝาด สรรพคุณ หนึ่ง ช่วยคุมธาตุในร่างกาย สอง ช่วยรักษาปากเป็นแผล ด้วยการใช้เปลือกแคชั้นในสุดที่มีสีน้ำตาลอ่อนๆ นำมาเคี้ยว สามถึงห้า นาที แล้วคายทิ้ง ทำวันละสองครั้ง ไม่เกินสามวัน ก็จะหายจากอาการ